คือว่าได้ใบแมงลักมาเยอะนะคะ มาเยอะอย่างที่เห็นค่ะ เราก็จะมาทำวิธีทำยังไงถึงจะเก็บแมงลักได้นานนะคะ อย่างแรกคือต้มน้ำนะคะ ไม่ให้เดือดนะคะ แค่ร้อนๆแค่ร้อนๆนะคะ เสร็จมาเราก็ใส่ลงไปในหม้อนะคะ ใส่แค่นี้ค่ะ แล้วก็ยกขึ้น แค่นี้เองนะคะ เอาขึ้นมาให้น้ำพอขึ้นมาอย่างนี้แล้วใช่ไหมคะ เราก็ เอามา น็อกน้ำเย็นนะคะ น็อกน้ำเย็น นี่คือน็อกน้ำเย็นนะคะ น็อกน้ำเย็นเสร็จก็ยกขึ้นเลยค่ะ อันนี้คือเย็นแล้วนะคะ นี่คือเย็นแล้ว ให้น้ำหยดออกหมดแล้วเราก็เก็บค่ะ รอให้น้ำหยดออกหมดก่อนนะคะ พอน้ำมันออกจะหมดแล้วนะคะ เราก็ มาแบ่งเป็นว่าเราจะต้องการใช้เยอะใช้น้อยนะส่วนตัวก็จะใช้แค่นี้ ใส่ถุงไว้นะคะ แล้วก็เก็บ อีกอัน ใส่ถุงไว้ค่ะ พอเสร็จเราก็มาใส่ช่องฟิตการที่เราน็อกน้ำเย็นนะคะ ผักมันก็จะไม่สุกง่าย แล้วก็จะสีเขียวสวยนะคะ อย่างเงี้ยแช่ช่องฟิตไว้นะคะ เรียบร้อย